ป๊าด ขากลับก็มืดฟ้ามัวดินพี่น้อง โอ้ ตกแฮงคักแฮงแน่ ฮอดวัดล้ำล้มโพธิธรรมนั่นแหม แล้วบัดนี้ก็สิเข้าหนองหิน นี่มึงบ่เนี่ย บ่เห็นหุงเห็นแสง โอ้โถ โถ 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 ตกแฮงคักเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สมกับเพิ่นว่าพายุโซนร้อนมันขึ้นมาแต่เวียดนามมาฮอดฝั่งไทย วันนี้ก็วันสิตกวันที่ 30 31 และวันที่ 1 วะแน่ โอ้ น้ำสิบ่ท่วมติบัดเนี่ย โอ้ ไคแน่ หม่องนี้เริ่มซาๆ แล้ว ฮอดตัวอำเภอหนองหินแล้วพี่น้อง ไคแน่ เริ่มลดความรุนแรงลงแน่ บางหนึ่งเนี่ย โอ้ย ตกคักตกแน่ อีพ่ออีแม่เอ้ย ตอนนี้ทรงดีขึ้นเนี่ยนะ หม่องหนองหินทรงดีขึ้น ป๊าด ตกสุดทางเด้อพี่น้อง ข้อยมาแต่ขอนแก่นนะ สุดทาง โอ้ย ตกคักตกแน่ อีพ่ออีแม่เอ้ย อำเภอหนองหินนี่นะ สี่แยกโคกขมิ้นพี่น้อง เริ่มซาแน่จักหน่อยแล้วหม่องนี้นะเนาะ ไคแน่ คันตกส่ำนี้นะ โอ้ยเนาะ พอเซาก็เซาแน่เว้ย ตกเบิดมื้อเบิดคืนคักแน่เว้ยเฮ้ย ว่ามันสิตกจนซอดแจ้งพุ้นติมื้อนี้นะ โอ้ย ขับมาแต่ขอนแก่น สุดทางอีหลีฝนนะ ป๊าด โอ้ น้ำสิไปไหลโฮมกันอยู่ไสล่ะบัดนี้นะ โอ้ ท่วมบ่น้อ อีพ่ออีแม่กูเอ้ย สี่แยกวังสะพุงพี่น้อง สี่แยกวังสะพุง ตกคือกัน ย่านน้อยหน้าน้อยตาแท้วังสะพุงก็ได้ <laughs> โอ้ย ไคแน่แต่บ่แฮงปานใดพี่น้องเอ้ย คันแฮงหลายกะย่านน้ำท่วมเนาะ เอาพอดีพองามเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเอ้ย พระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ โอ้ย มาโชคดีแท้พ้อไฟเขียวพี่น้อง ไปต่อบ่ต้องรอบัดเนี้ย โอ้ย มาโชคดี <laughs> โอ้ ว่าบ่แฮงกะพอสมควรสมควรอยู่ ขับรถขับลาค่อยไปค่อยมาเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกถนนมื่นจัง ขี้ยางหลาย เมืองเลยบ้านเฮานะ ยังผู้ใดอยู่เทิงภูเทิงผานะ อยู่ด้านซ้ายนะ แห้วนะ ฝากสมเด้อ ด้วยรักและเป็นห่วง ค่อยไปค่อยมาเด้อ พี่น้องป้องปาย พุ้นละแม่ <laughs> ถึงวังสะพุงแล้ว เว้าวังสะพุงโลด นี่นะ นี่นะ บรรยากาศวังสะพุงฝนตกคือกันเด้อ ปะโถ ปะโถ แฮงขึ้น แฮงขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้อง สะพานน้ำเลยหม่องวังสะพุงนี่นะ วัดเถาะ ห่วย กำลังย้องว่าฝนค่อยลง ค่อยลง บัดนี้แฮงขึ้น แฮงขึ้นแล้วบัดนี้นะ ห่วย น้ำสิบ่ท่วมสติ โอ้ย เบาๆ แน่ขะน้อย เบาๆ แน่ขะน้อย พอเซากะเซาแน่ โอ้ย เว้าวังสะพุงบ่ได้ เว้าวังสะพุงแล้วฝนตกแฮงขึ้น แฮงขึ้น <laughs> บ้านนาหลักเนี่ยพี่น้อง ฮอดสามแยกนาหลักแล้วบัดนี้ แยกทางเข้านาหลักแล้ว โอ้ บ่แม่นสามแยกนาหลักเนาะ แยกทางเข้านาหลัก เว้าผิด เว้าผิด เนี่ย เลี้ยวซ้ายเข้าไปนาหลัก ตรงไป ไปปากปวน ไปเมืองเลย โอ้ ว่าฮอด เนี่ย ไฟแดงหม่องนี้ละพี่น้อง เนี่ย เลี้ยวซ้ายไปนาหลักเด้อ ตรงไปไปวังสะพุง โอ้ย ตรงไปไปเมืองเลย ไปปากปวน โอ้ย ฝนดีจัง ฮอดสี่แยกปากปวนบัดนี้นะ อีกจักหน่อยก็สิฮอดเมืองเลยแล้ว โอ้ บ่ยอมเซาอีหลีเว้ย สิส่งค่อยฮอดเมืองเลยพุ้นเนาะ ฝนนี่นะ ติดไฟแดงก่อนครับ รอบนี้ไม่ดวงดีอะ รอบนี้ติดไฟแดง ถึงสี่แยกโรงพยาบาลเลย สี่แยกศาลากลาง ฝนก็บ่แฮงปานใดพี่น้อง พอเว้าพอจากันได้อยู่ โอ้ อย่าตกแฮงหลายเด้อ น้ำท่วมแล้วกายากอีกแนว พอเซากะเซาเด้ออัญญาเอ้ย โอ้ย แต่เลี้ยวันที่ 31 กับวันที่ 1 อีก เพิ่นเขาว่าสิเข้าฮอดวันที่ 1 ว่าก็ ติดตามสถานการณ์น้ำด้วยกันนะพี่น้องนะ